แม่มันนี่ยังเมื่อกี้ยัง
ไอ้เออผู้ใหญ่
มาที่แรกบอกเฮ้ยถ้าพออยู่นี่กูตายว่าไม่มีอะไรทำกินเลย
ครับสวัสดีครับที่นี่ก็คือ ม่อนแจ่มนะครับ คณะของ
โอ้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ พวกเราก็ในนามของอำเภอราชสาร ก็มาเยือนม่อนแจ่มในวันนี้นะครับเอ่อเดินทางออกมาจากโรงแรมเชียงใหม่ภูคำตั้งแต่เช้านะครับประมาณ 8 โมงนะครับก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็เอ่อระหว่างทางนะครับก็ผ่านอ่าทางโค้งทางเลี้ยวมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน รู้สึกประทับใจนะครับได้มีโอกาสขึ้นมาที่ม่อนแจ่มซึ่งถือว่าเป็นเป็นที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับคำว่าม่อนก็แปลว่าภูเขาลูกเล็กๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะไปเห็นไปเจอม่อนแจ่มม่อน A ม่อน B ม่อน C นะครับคำว่าม่อนก็คือเอ่อเป็นความหมายของภูเขาลูกเล็ก ๆ อากาศดีมากครับวันนี้นะครับถ้ามีโอกาสอยากให้พวกเราได้มาเที่ยวกันนะครับ กับคณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผู้ใหญ่มานะครับเป็นไงบ้างครับ
ดีครับดีครับ
ดีนะ
นี่ก็ดอยสุเทพ
ผมอยากสัมภาษณ์ผู้ใหญ่สมศักดิ์มณีซ้อนนะครับ
ดีกว่าดอยสุเทพ
เป็นไงบ้างรู้สึกว่าหน้าตาแก
หน้าเหลืองๆนะ
สดใสครับ
เตะเป็นไก่นอน
ขอ
โอ้โห
ถ่ายถ่าย
เมารถ
มาถ่ายมาตรงหน้าผู้ใหญ่สมศักดิ์เลยนะครับ ดูหน้าผู้ใหญ่สมศักดิ์ครับ
เอ๋สมศักดิ์ยังยังแข็งแรงนะหนุ่มแน่นนะแต่ผมเนี่ย
ผมเมาจริงๆโอ้โห ผมแทบจะอ้วกอ่ะ
ผู้ใหญ่สมศักดิ์นับโค้งประมาณกี่โค้งครับ
นับไม่ไหว
โอ้โห นับไม่ไหวอะเดี๋ยวว่า
ผมรู้แล้วกี่โค้งอ่ะ
เจอเจอสองโคงหลังนับไม่ไหว
ร้อยยี่สิบเอ็ดโค้ง
โอ้
ลืมที่นับมาลืม
ไอ้ตรีมันเขียนไว้ใน
เนี่ยมา
หมดเลย
เตอร์ไง
มาไอ้ตรงช่วงเนี้ย ช่วงที่จะขึ้นสูงสูงขึ้นมาเรื่อยๆโอ้โห
เดี๋ยวต้องนั่งเกาะเราอยู่
เขียนไว้ในเตอร์
ยิ่ง
เด่นนะ
ร้อยยี่สิบเอ็ดโค้ง
กดเอ้ยแบบหูก็ดับ